อุ้ยพี่น้องมาแต่ไสเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้หนูก็สิพามาเบิ่งอันแม่น้ำเนาะค่ะ ที่อยู่ใน city หรือว่าอยู่ในเมืองนี่เนาะค่ะ เป็นแม่น้ำที่สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งมานั่นเห็นเนาะค่ะ ก็สิมีผู้คนเดินแล้วก็ย่างเล่นเนาะค่ะ บริเวณรอบๆค่ะพี่น้อง งามค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นตามาท่องเที่ยวบ่ค่ะพี่น้องเป็นตามาเที่ยวมาเบิ่งบ่ค่ะ ค่ะอันนั้นค่ะพี่น้อง มานั่นรัสเซียหรือว่ามาเมืองคาซานเนาะค่ะก็มาพักกับหนูได้เนาะค่ะพักที่บ้านเนาะค่ะ พักฟรีกินฟรีเนาะค่ะแต่ว่าไปเที่ยวก็ อยากกินหยังก็ซื้อเองเนาะค่ะพี่น้อง แฟร์ๆกันเนาะค่ะแฟร์ๆกันเนาะค่ะ อยากให้พี่น้องมาเห็นนะคะเพื่ออยากมาเที่ยวก็ติดต่อหนูมาได้เด้อค่ะหนูอาจสิอยู่ที่นี่แล้วก็พาพี่น้องท่องเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องมาแต่ไสเนี่ย มึงแน่ทุกคน โอ้ยเป็ดเจ้าบ่หนาวบ่ ข่อยคือหนาวแท้ ข่อยมาเฮ็ดวิดีโอให้เจ้าเบิ่งนะเนี่ยเป็ดเอ้ย ทุกคนมึงแน่เป็ดหลายค่ะเลย โอ้เป็นตาจับไปย่างกินค่ะพี่น้อง จับไปย่างกินบ่ค่ะ เร็วเลยโอ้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 ยไปไสไปไสไปไสพี่น้อง มึงมันไปไสเนี่ยอ๋อสิไปไสเนี่ย มื้อนี้หนูพาพี่น้องมานั่นตรงใจกลางแม่น้ำเนาะค่ะ อัน ใจกลางเมือง แต่ว่าในเมืองนี่มีแม่น้ำอยู่นั่นตรงกลางเนาะค่ะ ก็สิมีตึกแถวล้อมรอบเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องเป็ดไหมโอ้ยพวกเจ้าบ่หนาวบ่ โอ้ย หนูก็งงเนาะค่ะพี่น้องว่านั่นเป็ดมันคือบ่หนาวยังนกจั่งซี้เนาะค่ะ หมาเพิ่นก็ให้ใส่เป็นบางตัวเนาะค่ะใส่เสื้อกันหนาวใส่หยังเนาะ อุ๊ยพี่น้อง เบิ่งแหน่ หลายคักหลายแหน่ โอ้ มึงในคนให้อาหารนกเนาะค่ะนู่น <laughs> บรรยากาศ เป็นตามาเล่นมานั่นเดินเล่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่านั่นหน้านี้ก็หน้าหนาวเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหน้านั่นร้อนเป็นตามาค่ะก็สิมีเขียว หญ้าเขียว ต้นไม้เขียวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแบบซึมเศร้าซึมเศร้าแม่นบ่ค่ะบรรยากาศ แต่ว่าเราอย่าซึมตามเด้อค่ะพี่น้อง เราต้องเฮ็ดใจจิตใจร่าเริงเนาะค่ะ อุ๊ย พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อุ๊ย อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องมาเที่ยว มาเดินเป็นหมู่เนาะค่ะ มาย่างเป็นหมู่หนูแหน่ค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด เอ้ย ไปไสน้อมึงเนี่ย ตัวสีเขียว แต่ว่าหนูอยากรู้ว่ามันกินได้บ่พี่น้อง เพิ่นเอาเป็ดอยู่ไสมาให้เรากินเนาะ แต่ว่าเป็ดหมู่นี้ส่วนมากเขาคือบ่จับกิน หรือเขาอนุรักษ์ไว้ค่ะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ๊ย เอาบรรยากาศนำแหน่ เอาบรรยากาศนำแหน่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งค่ะ นี่เนาะค่ะ เวลาหนูอันนั้นขับมอเตอร์ไซค์น้อยมาเนาะค่ะ หนูก็สิมาแถวๆนี้เนาะค่ะ เวลาหน้าร้อน หนูนี่หน้าร้อนสิบ่ค่อยเสียเงินค่าแท็กซี่ค่ารถบัสเนาะค่ะ เอาแต่มอเตอร์ไซค์น้อยหนูมาเนาะค่ะ ไปฮอดพู้นล่ะค่ะ นู่นนู่นล่ะค่ะ หนูไป มองไปนู่นเนาะค่ะ ไกลสุดไกล เวลาเอามอเตอร์ไซค์น้อยมา ไปได้ทุกที่ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีรถใหญ่ก็บ่สามารถไปได้ทุกหม้องทุกที่เนาะค่ะ อย่างมอเตอร์ไซค์น้อยนี่ โอ๊ย คิดอยากไปไสก็ไปเนาะค่ะ โอ๊ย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  มึงนี่ <laughs> มึงนี่ พวกเจ้า นั่นน่ะ เป็นตามีความสุขเนาะ เป็ดน้อยเป็ดใหญ่ เจ้าคือมีหมู่หลายแท้เบิ่งแหน่ โอ๊ย บรรยากาศค่ะ ทุกคนคะ บ้านเรา พี่น้องคะ บ้านเราเป็นจั่งใดน้อค่ะ เกี่ยวข้าว แล้วไปค่ะ ตอนนี้ก็พากันใช้รถเกี่ยวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เกี่ยวมือ คนเดียวก็คงสิบ่ไหวเนาะค่ะ รอรถเกี่ยวกันเนาะค่ะ จั่งใดก็สู้สู้เด้อค่ะ ช่องอีสานรัสเซีย Channel สิเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะค่ะ ก็ว่าตอบแทนพี่น้องที่มากดไลก์กดแชร์ให้หนูเนาะค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนค่ะ มีคนมาตามหาหนูค่ะ ว่าคือบ่กลับบ้านกลับช่อง <laughs> เขาคือบ่กลับบ้านกลับซองกันเนาะค่ะ กล้องสั่นกล้องสั่นนะคะ กลับบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อยเด้อบัดนี้เด้อ พอดีล่ะค่ะ กลับมาถึงบ้านก็สิไปรับน้องอาตุดเนาะค่ะ ตอนนี้16 นาฬิกาเนาะค่ะ น้องอาตุดเลิก 17 นาฬิกาแม่ก็สิไปรับก่อนเวลาเนาะค่ะ นี่ค่ะฮอดบ้านแล้วค่ะ